ข้อนี้เนี่ยใน choice มีคำว่า give แล้วก็ complexity สลับกันไปสลับกันมานัวเลย เดี๋ยวมาฟังเฉลยเลยนะครับ ให้นักเรียนจำแบบนี้ครับว่า preposition เนี่ยสามารถอยู่หน้าประโยคหลักได้ prepo ก็คือพวก in on at by with อะไรแบบเนี้ยอยู่หน้าประโยคหลัก อยู่หน้าประโยคหลัก อยู่หน้าประโยคหลักได้ ยกตัวอย่างนะ เช่น with a bit of effort with เป็น preposition นะแปลว่าด้วยใช่ไหม You can achieve great results. Achieve แปลว่าทำสำเร็จครับ ด้วยความพยายามเล็กๆ น้อยๆอ่ะท่องศัพท์วันละคำอ่ะ You can achieve great results. คุณสามารถประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้นะ สอบ TOEIC ผ่านเป็นไปได้นะ สื่อประมาณนั้น เห็นเปล่าพวก preposition อยู่หน้าประโยคหลักคือ you can achieve ได้ คล้ายๆกับ adverb อะ adverb เป็นส่วนขยายใช่ไหมอยู่ต้นประโยคได้ พวก prepo ก็เป็นส่วนขยายแบบหนึ่งอยู่ต้นประโยคได้เช่นกัน แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะฮะก็คือว่าคำว่า given นอกจากแปลว่าให้แล้ว มันยังเป็น preposition ได้เว้ย แปลว่าเมื่อพิจารณาถึงฮะ given เมื่อพิจารณาถึง given เมื่อพิจารณาถึง เช่นบอกว่า given the current weather conditions เมื่อพิจารณาถึงสภาพอากาศปัจจุบันเนี้ย it's best to postpone the picnic มันดีกว่านะที่เราจะเลื่อนการปิกนิกออกไปอ่ะไม่ใช่ไปกินข้าวริมชายหาดแล้วฝนตกเปียกเลยนะ given แปลว่าเมื่อพิจารณาถึงเป็น preposition ได้ เดี๋ยวมาดูโจทย์ของเรานะ โจทย์ของเราข้อที่ถูกนะครับ คือข้อ C cat ฮะ given the complexity โดย given เป็น preposition เขาบอกกับเราแบบนี้ว่า given the complexity of the project เมื่อพิจารณาถึงความซับซ้อนของโปรเจกต์นั้น the team leader has scheduled scheduled เป็น verb แปลว่าลงตารางนัดหมายไว้ scheduled ลงตารางนัดหมายไว้ weekly meetings to ensure timely completion timely มี ly ก็จริงนะ แต่เป็น adjective แปลว่าทันท่วงที ทันเวลาฮะเขาบอกว่าเมื่อพิจารณาถึงความซับซ้อนของโปรเจกต์อะหัวหน้าทีมอะเขาได้ลงตารางนัดหมายการประชุมรายสัปดาห์เอาไว้ เพื่อที่จะมั่นใจว่างานที่ทำกันอยู่อะมันเสร็จสิ้นทันเวลาทันท่วงทีนะเว้ย ตอบเป็นข้อ C cat ถูกทั้ง grammar แล้วก็ความหมายเลยทำไมข้อ A ผิดอะ KruBird ข้อ A ผิด เพราะว่ามันเป็นประโยคคำสั่งฮะ ขึ้นต้นเป็น verb เพียวๆเลยแบบเนี้ย สั่งแน่นอน เหมือนเราสั่งสามี นั่งซะ กินข้าวซะ ไปพ้นพ้นหน้าซะซะแบบเนี้ย ประโยคคำสั่งอ่ะถือว่าเป็นประโยคหลักแบบหนึ่ง ประโยคหลักซ้อนกับประโยคหลักด้านหลังไม่ได้นะ ข้างหลังก็มีประโยคหลัก The team leader has schedule ตรงนี้ ต่อกันเลยไม่ได้ ประโยคหลักจะต่อกับประโยคหลักได้ หรือประโยค 2 ประโยคจะต่อกันได้ ต้องมีคำเชื่อม เช่น and but or because although อะไรพวกนี้ แต่อันนี้ไม่มีคำเชื่อม มาคั่นด้วยคอมมาไม่ได้นะครับ ข้อ B boy ก็ผิดลักษณะเดียวกัน เพราะว่ามี subject กับ verb แท้เป็นประโยคหลัก ต่อกับประโยคหลักข้างหลังไม่ได้ D dog ผิด เพราะว่าสมมุตินะ เรามองว่า giving เป็น adjective แล้วมองว่า complexity เป็นคำนาม มันก็กลายเป็นว่าอ้าวมีคำนามหนึ่งคำ complexity คั่นด้วย of แล้วมีคำนามอีกคือ project เฮ้ย กลุ่มคำนามอยู่ลอยๆ หน้าประโยคหลักไม่ได้ เหมือนเราไม่สามารถพูดได้ว่า the teacher he is a good man the teacher แล้ว comma he is a good man เขาไม่พูดแบบนี้กัน ดังนั้นยังไงก็ผิด ตอบเป็นข้อ C cat ครับ เพราะว่า preposition เป็นส่วนขยายอยู่หน้าประโยคหลักได้ครับ